ครับผมนายกฤษดาศรีหามาศอาสาพละชื่อเล่นชื่อเอนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาสอน ต่อยหมัดฮุกนะครับแบบมวยสากลนะครับ ก็ถ้าทุกคนพร้อมแล้วมารับชมกันเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยดีกว่านะครับ ก็มวยสากลนะครับขาหน้า ไว้ข้างหน้าขาหลังตามนะครับ ตั้งการ์ดนะครับแล้วเราไม่ตั้งการ์ดแบบนี้นะครับเนี่ยถ้าตึงอย่างนี้ไม่เอาไม่เอานี่คือมวยไทยเราไม่เอา เราตั้งการ์ดแบบนี้นะครับ เนี่ยเราเดินเราเดินโยกแบบนี้ โยกโยก แล้วต่อยหมัดฮุกนะครับ ถ้าเอาขาด้านหน้าก้าวมา ก้าวมาขาด้านหลังตาม ต้นนะครับต้น ไม่ติดพื้น ขาหน้าเต็มเท้าเต็มเท้าเต็มแล้วต่อยนะครับกำหมัดแน่นๆก่ายไว้ที่แก้มนะครับกำหมัดแน่นๆต่อยปุ๊บ จังหวะต่อยเกร็งท้อง เกร็งท้องนะครับเกร็ง แล้วก็บิดหัวไหล่นิดนึงต่อยให้รูปตัว L ปากเลยให้ต่อยให้รูปตัว L นะครับให้หมัดเลยจมูก ปึ๊บ ขาหน้าบิดด้วยปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอันนี้คือต่อยแบบเล่นลมนะครับหรือว่าถ้าใครมี เป้าที่บ้าน ก็เดี๋ยวต่อยกับเป้าก็ได้นะครับ ครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผม ให้อาสาพละอีกคนหนึ่งครับมาช่วยเป็นเป้าให้นะครับ
สวัสดีครับอัจฉริยะอุไรนะครับผม
นะครับผม เอาการต่อยนะครับ เหมือนเดิมเลยครับเช่นเคย ขาขวา ไว้ด้านหน้าขาหลังนะครับตามนะครับ ต้นเท้า เหมือนเดิมนะครับไม่ตัดไม่ติดพื้น เอาว่าเราต่อยนะครับหมัดฮุกนะฮะ ฮึบ หนึ่ง เท้าหน้าบิดด้วย เท้าหน้าบิดหัวไหล่บิดเกร็งท้องตลอดจังหวะต่อยหายใจออกได้ ออกแรงหายใจออก ศอกสาวได้ครับ เนี่ยเราไม่ต่อยแบบนี้นะเนี่ยอย่างเงี้ยแบบเฉียงไม่เอานะมันไม่ดูเป็นมืออาชีพนะ ต่อยอย่างเงี้ยแล้วปุ๊บแข็งแรงนะปุ๊บโอเคนะเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า ตั้งการเหมือนเดิมแล้วต่อย โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการสอนหมัดฮุกสากลของผมนะครับก็ถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ศูนย์สร้างสุขทุกวัยเกียรติกายด้วยนะครับวันนี้นะครับผมขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับเอ๊ะอาสาพละศึกษานะครับขอบคุณครับ
I know.
On the side. Better think this through.